ค่ะ
อันนี้เป็นเลข
เดี๋ยวขออนุญาต
นาคีน้อยนะคะ
นาคีหน่อยเด้อพี่น้องเด้อที่แรกเพิ่น มาเพิ่นก็จับจับถูก
ผมบอกสู่ฟังนะ
จับธูปอันนั้นไงคือจริงๆนะเป็นแบบคล้ายๆก็เป็นความบังเอิญมากกว่านะคะนาคีน้อยนะ ไปไปตอนที่ไปล้านตมนะเนาะแต่ว่าในใจเฮากะ ภาวนาภาวนาบอกอยู่ดอกโอ้ยสาธุเด้อขอให้ได้ตัวเลขโชคลาภ คันเอ่อปู่ลานตมบางคนก็เอิ้นอ้ายบุญมีบางคนคนก็เอิ้น ปู่ลานตมนะคะ วันนี้แอดเจตังลงไปปุ๊บ ไปจอดรถปุ๊บ กะว่าสิพาพี่น้องซองบัดนี้นั่น เอ่อ ตากับหลานผู้นี้ขี่รถมาก็เลยย่างลงมา ก็เลยเพิ่นกะเพิ่นกะบ่เว้าหยังได้ทีแรกพออยู่ไปอยู่ไปน้องคนนี้ เพิ่นกะเว้าเนาะเพิ่นกะเว้า เว้าว่าอั่นเพิ่นเห็นเลขนะแม่ค่ะท่านผู้ชม ที่แรกแอดก็ยังบ่ทายเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลข อันเลขเลข ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขหาตัวเดียวนั่นแหมค่ะ ที่แรกว่าเห็นเลขหาตัวเดียว ที่แรกเพิ่นก็จับหันจับหนีแล้วแอดก็ว่าเอ้าเล่าคืออันอันนั้นอันนี้แท้จังซี่นะ นี่ก็ไปจับธูปไปจับธูปอันนึง เพราะว่าอันอีกคนนึงจุดไปแล้วเหลือธูปดอกนึง ตาเพิ่นก็ว่าบ่ให้เล่นบัดนี้ก็เลยว่า บัดนี้ตาเพิ่นหลดสิเมื่อ บัดสิเมื่อเพิ่นหลดว่า อันนี้นะเคยบอกเลขถูกแล้วเพิ่นว่างวดที่ผ่านมานั่น บอกเลขถูกทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าจั่งซี้ไหมค่ะ อันนี้คือตัวเลขของนาคน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นาคน้อยนะคะแต่ว่าเป็นน้องผู้ชายเอ้าคุณตาจะเฝ้าเมื่อก็เลยวาจั่งซี้
มันประการว่าแม่นมัน อันนี้กันบ่วะ <laughs> อยู่บ่ค่อยออก
ประกาศสลับกันพี่น้อง <laughs> อันเจ๊ตังก็เลยว่า อย่าอันอย่าเฝ้าเมื่อค่ะ คุณตาให้ถามแน่นะคะก็เลยขออนุญาตถามเพิ่น เอ่อเป็นจังไดคือว่าเป็นนาคน้อยก็เลยวางสั่น พระเจ้าเอิ้นนาคน้อยได้หนิเพิ่นว่า อันน้องอันนี้บ่ค่ะเพิ่นว่า น้องหยังก็ซื้อโอ้ยเจ๊ตังลืมเขียนชื่อเพิ่นชื่อหยังน้อ
ชื่อน้องยังบุจำบ่ได้คือกันค่ะ
เดี๋ยว จำชื่อบ่ได้พี่น้องลืมเขียนชื่อเพิ่นลงนะคะ
เขียนแต่ว่านาคน้อย
เพราะว่า
ค่ะ
เขียนแต่ว่านาคีน้อย ในในคลิปเนาะ
ค่ะ ในคลิปหน้าขี้หน่อยเพราะว่า
เพราะว่าเพิ่นเอิ้นนาคีน้อย
ในคลิปนาคีน้อย
คุณตาเพิ่นเอิ้นเขาพาเอิ้นนาคีน้อยเล่าก็เลยเอิ้นนำแมนเพิ่นเล่าให้ฟังว่า
โอ้เราก็เลยเอิ้นคือเขาอืม ค่ะ
งวดที่ผ่านมา เพิ่นให้ศูนย์หนึ่งสองกับศูนย์เก้า
ค่ะ
วันนี้แอดมินก็เลยว่าอันลูกหลานจะเฝ้าเมื่อให้อันแอดเจตังถามแน่ ก็เลยถามเพิ่นตามในคลิปนั่นแหละพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นก็เคยเห็นปู่พญานาคมา
มา
ค่ะ
หา
โตอีหลีเพิ่นว่า
ค่ะ
จังสี่นะ
ค่ะ
ก็เลยสอเพิ่นอยู่หลายอยู่ก็คือเพิ่นเว้าในคลิปหั่นล่ะเพิ่นก็ว่าเคยมาถามว่าบักลาฝันบ่เคยฝันบ่เคยฝันได้เลขบ่ฝันอยู่ซั่นเคยฝันอยู่เคยได้อยู่สินะ
ค่ะ อืม
อ้าวเด็กน้อยคือสิเว้าเป็นฮู้จักเลขฮู้จักฝันเนาะก็เลยวาจั่งสิแม่จิตู
เนาะ เป็นตาเงิดเนาะ
แม่นบ่เจ้าว่า
จ้าแมนแมนเบิ่งส่งอายุเด็กน้อยสิประมาณจักขวบค่ะเจตัง
อืม สิบ่สิบ่หาสี่ห้าปี
อืม
บ่ใหญ่บ่ทันใหญ่ผู้ใดเห็นคลิปก็จะนั่นอยู่เนาะค่ะ
เนาะ ประมาณจำบ่ได้ว่าจักปีถ้าเบิ่งนี่ประมาณ
เพิ่นฝันแล้วแล้ว ค่ะ
ห้าปีนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่นบ่เก๋เจ้าว่า
ประมาณนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตะกี้เพิ่นบอกว่าเห็นแตะคนไปส่งหลายคนไปส่งอยู่หั่นแม่นบ่เพิ่นว่า
แม่น แม่นค่ะ
ไปโรงเรียนเนี่ยเห็นคนมาส่งหลายแล้วก็คนได้โชคได้นี่หลายพุ่นน่ะเพิ่นเว้าปานผู้ใหญ่พุ่นแหม
ค่ะ อืม อืม แม่นอือ
ก็เลยก็เลยเอ้าน้องคนนี้คือแบบคิดว่าเพิ่นจะมีเส้นเพิ่นสิมี
แสดงว่าเพิ่นอาจจะแบบ
ลูกหลานหรือป้าเชื้อสายของมัน
อาจจะแบบแบบคล้ายๆกับว่าเพิ่นมาเข้าคือร่างผู้ใหญ่เว้าอะนะ
แม่นค่ะ
ค่ะเจเจมา
คือผู้ใหญ่มาเข้าร่างเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
จ้า
แอดมินก็เลยว่าอ้าวต้องเอาขอแนวทางจากอ่าหน้าขี้หน่อยให้แฟนคลับแฟนช่องได้เบิ่งนะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจังไดนะคะจะเบิ่งตามตัวเลขนะคะที่แต่ละช่องนะคะจากทีมงานของเฮาเนาะพี่น้องจะโชว์ตัวเลขให้เบิ่งให้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชมถ้าใครอยากเบิ่งคลิปเต็มๆนะคะกับฝากไปเบิ่งช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยเด้อค่ะเด้อนาคีน้อยพี่น้อง
ไล่สดไว้ตลอดเลยบ่ค่ะ
มนทการก็ลงไปให้แล้วนะคะ
ค่ะ มน
ได้คลิปมาจากเจตังนะคะ
กะทางช่อง มนทการก็ได้ลงแล้วนะคะเจตูลงไป
ยังเลยค่ะเกตูบ่ทันได้ลง
ค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอาไปลงค่ะอนุญาตอยู่ค่ะ
จ้า
มาแบ่งกันเนาะค่ะ
ค่ะมีโอกาสก่อน
ค่ะ
เพื่อให้เอฟ
เนาะค่ะเนาะ
ซี เพิ่นได้เห็นหลายๆทางมีมีมีตัวเลือกหลายๆทางก็อยากให้โชคให้หมานเนาะค่ะ
แมน ค่ะ ที่แรกเนาะที่แรกเนาะอันอันเพิ่นวางสีเนาะหนักหน่อยเพิ่นว่า
เลขถูกของมัน
ที่แรกเพิ่นยางมาเห็นแล้วได้ตาเอาเห็นอิหยังล่ะลูกว่าซั่นเห็นแล้วเลขห้าว่าซั่น
อ๋อ
แรกๆยางมาน่ะ
เออ
บ่ทันได้ถาม
ว่าท่านได้ถ่ายเด้ท่านได้ถ่ายคลิปเด้
ท่านได้ถาม ค่ะ
เพราะว่าเจตังกับบุญธรรมนี่เห็นจากที่ที่ในคลิปเจตังกับบุญธรรมสิว่าไปบ่มีไผมีสองคนแต่สองคนก็เลยสิไปเฮ็ดแล้วก็สิไปขอเพิ่นเอง
ค่ะ แมน แมนแล้วให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาเด็กหน่อยคือจะมาสนใจจอมปลวกคือสิมานั่งเบิ่งเลขคักแท้เดี๋ยวเลยว่าเพิ่นว่าเห็นแล้วเห็นแล้วนี่เลขหาเลขหาเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อ๋อ
เจ๊ตังก็เลยว่าบักลาเห็นตัวใดลูกเห็นหามองนี่ก็หามองนี่ก็หาเพิ่นก็เลยว่าเห็นศูนย์บัดนี้ก็เลยว่ามองนี่นั่นเลขหนึ่งเพิ่นก็เลยว่าหนึ่งศูนย์หานี่ไหม
ค่ะ
หนึ่งศูนย์หา
อ๋อค่ะ
แล้วก็กับอันห้าศูนย์แปดเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วบัดนี้เลขธูปอันนี้เลขธูปคือเลขเพิ่นจุด อันตอนที่จุดธูปนะคะ จุดได้น้อยๆเพิ่นเว้าเลขถูกเลย
อืมเพิ่นท่วงเลขถูกเลยบ่ค่ะ
สมมุติว่าอันแมนอันมันจุดเด็กแค่นิดเดียวเราบอกก็เลยว่า
ค่ะ
อันเลขสี่นะ
เว้าก่อนเลขสิออก
อ๋อ
เว้าก็เว้าแค่นิดเดียวอ่ะ
มา
มิลนึงอ่ะ
ค่ะ
เอาเด็กน้อยก็เลยสงสัยว่าเด็กน้อยซ้ำนี่คือสิเบิ่งเลขธูปออกว่าธูปธูปมันบ่ทันได้ลงหลายไหม
ค่ะค่ะ
แค่มิลบ่เกินสองมิลเนี่ยมันน่าจะแบบบ่ฮู้ขนาดเฮายังบ่ฮู้นะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องเพิ่นคือฮู้จังซี่นะค่ะ อันนี้เฮาก็บ่รู้เนาะเฮาก็คิดว่าอ่ะจักเหลือเสืออยู่จักหน่อยนะคะ
คือน้องเพิ่นมีเส้นเนาะเฮาคิดไปเนาะว่าเพราะว่า
คิดว่า เพิ่นก็เลยบอกว่าสี่
อืม
แต่ว่าเลขหาทุกตัวนะเลขเพิ่นได้ออกเพิ่นสิเว้าก่อนเลย
อ๋อเพิ่
เนี่ย
นอันนี้ลงมาสมมติเลขปีใหม่หมดแล้วพอเลขต่อไปเพิ่นก็ว่าห้ามันก็มาหาอีหลี
อ่า แม่น แม่น
โอ
ตัว้สุดท้ายเพิ่นก็เว้าถึงสี่สี่ห้าสี่พี่น้องนะคะ
อืมสี่ห้า
แล้ว
หนึ่ง
ก็
สี่
ศูนย์ห้าก็ห้าศูนย์แปดคือเพิ่นเห็นอยู่ในอัน
ค่ะ
ปูรอแล้ว
จอมปลวก
จอมปลวก เพิ่นว่าปูมาบอก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะ อันนี้ของเจตัง อันนี้บุญธรรมเพิ่นจุด อัน
เอ้า
สองศูนย์แปด
คือได้ตรงกันกับน้องแท้
สองศูนย์แปดเนี่ยแต่ว่าอันนี้เจตังเห็นอยู่ในอันนั้น
อืม
เรือจอม
อยู่
อ๋อ
ปลวก
ในอันแมนอยู่ในจอมปลวกล้านตุ่ม้
ในจอมปลวกบ่เจ๊โอ ในจอมปลวกล้านตุ่ม
ค่ะ
ร้านต้มนี่ตะกี้ได้ยินว่า
ใส่ใส่เจตังเอาเอาเจตังยกขึ้นจักหน่อยนะ
ตะกี้มีได้ยินชื่อเสียงดังคักแม่นบ่ค่ะ
โอ้ก็ถูกเป็นสามสิบล้าน
ค่ะเอา
อืมแต่เพราะว่า
พี่น้อง
เอา
ตอน
เอฟซี
อีหลี
นั้นได้ยินอยู่ว่าปู่ลานตมปู่ลานตม
เบิ่งเด้อของเจตัง
ค่ะ
เนาะค่ะ
คือว่าคนที่ถือนี่ คือคือบ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิเบิ่งคลิปสองแอดอยู่แต่ว่า คือกับคนในหันล่ะเพิ่นเพิ่นถูกเทื่อละห้าล้านหกล้าน
เฮาบ่เอ่ยชื่อเพิ่น
เอ่อถูกเทื่อละอันสามล้านห้าล้านสิบล้านสิบหกล้านสิบแปด
อืม
อืม
ล้านก็มีเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้คือเฮาบ่ได้เว้าโอเวอร์เด้แต่ว่าเขาถืออีหลี
เพิ่นถูกอีหลี
แต่ว่าเขาไม่ให้ข่าวแล้วเขาก็ไม่ให้เราถ่ายด้วย
ครับ
อันนี้ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
เพิ่นปิดข่าวเนาะ
ก็คือบ่ถ่ายเพิ่นอยู่แล้วนะ
แต่
มันอันตราย
แม่นค่ะ
เพิ่นถืออีหลี
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่งเพิ่นบ่ให้ข่าวพร้อม
ถ้าไผเคยไปเบิ่งในไอ้คลิปร้านตมของแอดบ่
ค่ะ
แต่
ว่าแต่บ้านมีหลายบ้านเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันนะ
ค่ะ
บ้านอะไรนะบ้านโพนสว่าง แล้วก็บ้านอีกบ้านหนึ่งใกล้ๆกันนะ
ค่ะ
เขาเจ้าถือปลาปลานกขาบ
ค่ะ
คือถือแต่สองฝั่งนี่ถือมีช่วงนี้ล่ะ
ค่ะ
ที่เอ่อ
เงียบแน่แม่นบ่ค่ะ
เพิ่น ค่ะบ่บ่มีเพราะว่าช่วงโควิดมาเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็เลยอันนี้ล็อกบ่ให้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ไปกระดอกนะคะ หลังจากหันมากอะยังบ่ทันได้มีไผไปอีก แต่ว่าไปถามชาวบ้านก็ถามว่ามีคนถืออยู่ แต่เขาเก็บโต
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสพี่น้องจังไปซ่องเบิงถ้าพี่น้องไปซ่องคือเก่า
แอดก็ว่าอยู่ว่าชวนกับเจ
ถ้ามีโอกาส อ่า
ตู่อยู่ว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะไป
ค่ะ
หาเจตังไปยามแล้วก็ไปไหว้
จ้ะ
ค่ะ
ปู่เนาะ
ค่ะ
อืม
แต่บัดสุดท้ายติดใจตรงที่น้องว่าตอนที่สิเมียกับตาเพิ่นอย่าลืมเด้อแม่นบ่ค่ะเจตังเพิ่นว่า
ว่า ว่า ค่ะ ค่ะ แมน
เพราะว่าเด็กน้อยคือถิ่มคือถิ่มถ่ายไว้นะแม่ค่ะคันผู้ใดได้เบิ่งคลิป
ว่าอย่าลืมเด้อว่าติ
เนาะนี่ล่ะตรงที่เอ็น
แม่นอยู่เพิ่นบอกว่าบ่ให้ลืมอ่ะนะ
อย่าบ่ให้ตาเลื่อมบ่
ค่ะ ให้ซื้อเอาเลยพี่น้องก็จะ <laughs> บ่ให้ลืมตัวนี้ล่ะ
ตัวสี่หาสี่บ่เจ๊
อืม
แม่น
สี่ห้าสี่
มีสี่หา
แม่น
เลขหาบ
สี่กับอันหา
ค่ะ
บ่บ่แต่ว่าเราสิย้ำตัวนี้ดิตัวทูบ
ศูนย์แปด เต้
สี่หาสี่
แล้วย้ำเลขทูปบ่
เพราะว่าเป็นหยังคือรู้ดี
แปลกใจคือกันเด้พี่น้อง
แอดคือรู้ดีเพราะว่าแอดเอาคลิปมาลงแล้วก็เลยเลยได้เบิ่งน
ค่ะ
ค่ะ
ำเบิ่งทุกช็อตเลยก็เลยเอ้าน้องคนนี้มันเลยเฮ็ดให้เฮาสงแบบสนใจนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันต่างจากเด็กน้อยคนอื่นค่ะเห็นไหมเจ๊
ที่ที่แรกขอเบอร์โทรคุณตาอยู่ว่าอยากไปเทื่อน้องเพิ่นมีอีหยังมีเส้นมีหยังมาเขาฝันเขาหยังเพิ่นว่าบ่ได้อยู่ไกลอยู่อยู่แถวนี้ล่ะว่าซั่น
ค่ะ ไปถามหาเอาโลดเห็นบ่
แม่น
เดี๋ยวไปมีโอกาสจะพาไปตามเนาะค่ะ ไปกับเจ๊ตังนี่แหละค่ะ
นาคน้อยโอ้อันนั้นนาคีน้อยแต่ว่าเป็นอยู่ในร่างผู้ชายเนาะค่ะเนาะ
น้องเพิ่นให้เอิ้นว่านาคีน้อย
เพิ่นอาจจะอ่อนแอหรือเปล่าเฮาก็บ่รู้อัน
อืม
อืม
นี้เฮาก็เลยแต่เฮา
โอ้ยคือฮ้อนแท้
อาจจะเป็นคนมีเซนส์เนาะ
ก็บ่ได้ถามซอกใจเพิ่นปานนั้นนะคะ
ฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ถ้ามึงลุกมันคือจอดแต่โดน
เอาก็แดดเด้อ
ปูแล้วก็แล้วแล้วล่ะแต่ว่าเราก็กำลังทำธุระของเราอยู่
แดดมันร้อนแดดมันร้อน
โอ้ยบ่มีแดด
จะให้เราแล้ว
อันนี้
เด้
ธุระของเราก่อน
เราอยู่ที่อ่าเราอัน
ปู่ร่มไทรค่ะ
เจอแดดเนี่ย
ปูร่มไทร
ต้องให้เจ๊ตู่แอดกับมาครั้งแรกเจ๊ตู่มานั่งให้เล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ เพราะว่า
ว่า
เกี่ยวกับอยู่นี่นะคะปู่ร่มไทร
ว่านั่นปูแล้วสิแล้วแล้วนะ
ปูปูเราถ่าแล้วไปเพิ่
นั่งเว้าเรื่องตัวเลข
โอ้บอก
นปูสาดไว้แล้วไป
อืม
ไปสนะ
เฮาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูด
บ่แม่น
เราทำธุระเราอยู่
อืมเพิ่นปูสาดให้เฮาแล้วเออ
เราทำธุระกิจเราอยู่
บ่แม่นเพิ่นสิให้
อืม
โยมเพิ่นน่ะนั่น
อ๋อได้แหละ
เรากำลังเฮ็ดอีหยังเราอยู่
เพิ่นเฮ็ดธุระเพิ่นแล้วก่อนก็ได้
นั่นน่ะเพิ่นแล้วธุระเพิ่นก่อนที่ว่าตัวเลขแนวทางของน้องเขาเนาะกับของเกตังก็เข้ากันเด้เนาะ
จอดแต่โดนแล้วมันคือฮ้อนคัก พุ่นน่ะ กินมาจับเบิ่ง
ค่ะ
เข้ากันตัวที่ว่าจุดธูปได้เนาะค่ะ
หน้ารถ
อีหยังไลฟ์สดแฟนคลับว่าจังไดแหน่พี่น้องใส่แว่นตาบ่เห็นหงดอก
เพิ่นจอดแต่โดนก่อนเฮามาพุ่นเนาะ ด้านนี้
ตอนนี้เจตังกับมนทการ
เอาบ่ใส่มันจะได้
บอกแน่เลขงัว
เว้าเรื่อง
อ๋อ
อ๋อเลขงัวเจ๊
โอเลขมั่ว
ต้องนี่เย็น
อืมเว้าตัวเลขให้เพิ่นแหน่
เพิ่นมาเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง
ชัดไหมคะ
เอาเอาไปอันนั้นแน่
อ่าน
เอาไปถึงซะ
ให้เพิ่นเห็นบ่
เห็นเขียนชัดบ่ค่ะ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะฮะ
ของเจ๊ตังเพิ่นว่าเลขงัวเจ๊ไปใกล้ๆของของเจ๊
อ่ะบังพี่น้องบังเจ๊
เลขมั่วติ
มั่วคักอีหลีจ้ะ
เลขมันมั่วบ่
อาจจะหรือว่าจะเป็นที่สัญญาณอ๋ออ๋อเดี๋ยวจะอ่านตัวเลขเนาะค่ะ
เอาเอาอ่านให้แน่เจ๊
เจ๊ตังเห็นนะคะ เจ๊ตังเพิ่นเห็นเนาะค่ะสามห้าเจ็ดกับห้าสามแปดนะคะ ส่วนเลขทูปที่เจ๊ตังกับบุญธรรมไปจุดเนาะค่ะได้สองศูนย์แปดนะคะ เลขนาคีน้อยเนาะค่ะเพราะว่าแอดก็เขียนตามที่เพิ่นเอิญนะคะเพิ่นเอิญนาคีน้อยเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นไปเห็นนะคะหนึ่งศูนย์ห้ากับห้าศูนย์แปดนะคะ ส่วนเลขธูปที่เพิ่นบอกว่าอย่าลืมนะคะเพิ่นย้ำเลยก่อนจะกลับอย่าลืมเด้อ
อ๋อเพิ่นกำลังสิสันกัน
สี่ห้าสี่นะคะ
ค่ะ
เพิ่นเตรียมเพิ่นสิฉันข้าวกัน
นี่เนาะค่ะ
แอดเหล็กมัวให้ยังมัวอีกอยู่
สามห้าสามนะคะ เจ๊ตังเห็นสามห้าสาม
เป็นนำเน็ตเนาะ
ห้าสามแปดนะคะ
เน็ตสัญญาณบ่ดีพี่น้อง
เลขธูปสองศูนย์แปดค่ะ
ไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งทางหลังก็ดู
เอาเนี่ยเอา
เพิ่น
อ่ะ
ค่ะ
สิฉันล่ะเจ๊ตู่เด้อเบิ่ง
ลองดู
เอาเข้ากับคุยกับ เอฟ ซี รอค่ะ อย่าพึ่งนะคะท่านผู้ชมรอแป๊บนึงนะคะ
พี่น้องก็อาจจะมั่วแหละนะคะ เพราะว่ามันอันนั้นเนาะสัญญาณ
เพิ่นสันเขา บ่ทันได้แล้ว
ชัดบ่จ้า เอาของเกจังยังบ่ชัดหรือว่าปากกาแดง
สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะเพิ่น
ค่ะก็สรุปตัวเลขเนาะค่ะสรุปตัวเลขของ อาปู่ลานตมเนาะค่ะ ก็ได้สามห้าหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็ห้าสามแปดเนาะค่ะ กับเลขนาคน้อยเนาะค่ะเลขนาคน้อยก็ได้อยู่ที่หนึ่งศูนย์ห้า ก็ห้าศูนย์แปดเนาะค่ะกับเลขธูปห้าสี่ห้าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับปู่ลานตมกับเลขนางน้อยนี่แอดก็ได้เสนอเป็นเป็นเทื่อแรกเนาะค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จี๊ดพารวยแม่นางพารวยนำแน่เด้อค่ะ ค่ะถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านถูกหวยรวยเงินทอง โชคดีมีชัยสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ